สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เจอกับครูปุ๋ยนะคะในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมป.3 วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยที่ 4 นะคะ เรื่องภาษีและการแข่งขันทางการค้า เจอกันวันนี้ในคลิปที่ 12 นะคะ ประจำวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ เราเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ ภาษีและการแข่งขันทางการค้านะคะ วันนี้จะขึ้นในข้อที่ 2 นะคะ เรื่องการแข่งขันทางการค้านะคะ การแข่งขันทางการค้านั้นหมายถึง ตลาดมีผู้ค้าสินค้ามากกว่า 2 คนขึ้นไปนะคะ จึงต้องมีการแข่งขันเพื่อให้ผู้ซื้อนั้นมา ซื้อนะคะ ซื้อข้าวของเครื่องใช้ของตนเอง เช่น มีการลดราคา การเพิ่มปริมาณ การแจกของแถม แล้วก็การบริการแบบรับส่งสินค้านะคะ ส่งสินค้าถึงมือลูกค้าเองนะคะ หมายถึงว่า Delivery นั่นเองนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า ข้อ 2.1 นะคะ ความสำคัญของการแข่งขันทางการค้าคืออะไรคะ ในตลาดจะมีสินค้าและบริการนะคะ หลากหลายชนิดเนาะ และการที่มีผู้ขายสินค้าชนิดเดียวกัน หลายรายนะคะทำให้ผู้ซื้อมีโอกาสเลือกซื้อสินค้านั้น และบริการตามความต้องการความพอใจของตนเองนั่นเองนะคะ ส่วนผู้เสนอขายก็จะต้องแข่งขันกัน เพื่อให้สินค้าของตนเองนั้นขายได้มากกว่าผู้ขายรายอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีกลยุทธ์ มีวิธีการให้ ผู้ซื้อสินค้านั้นมาซื้อสินค้าของเรานะคะ ทีนี้เมื่อเรา หาผู้มาซื้อสินค้าของเราได้แล้ว มันก็จะเกิดอะไรคะ ข้อ 2.2 ผลกระทบของการแข่งขันทางการค้าเนาะ การแข่งขันทางการค้านั้นอาจสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น ผู้ผลิตหรือผู้ขายนำทรัพยากรมาใช้มากเกินความจำเป็นนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่ไม่จำกัด จึงทำให้เกิด อะไรคะ สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมลง เนื่องจากผู้ผลิตและผู้ขายนะคะ จะต้องลดต้นทุนการผลิตเพื่อให้สินค้านั้นราคาถูกลง ส่งผลให้คุณภาพของสินค้านั้นเป็นยังไงคะ ไม่มีคุณภาพและอาจส่งผลกระทบต่อผู้ บริโภคนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูอยากจะให้เด็กๆดูในหนังสือนะคะ หน้า 195 และ 196 ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตภาพร้านค้าขายอะไรคะ ขายผลไม้ทั้งสองร้านแล้วตอบคำถาม ร้านที่ 1 ตรงนี้ค่ะ ที่มีเด็กอยู่หน้าร้านนะคะ ร้านที่ 2 ก็คือมีผู้หญิงที่อยู่หน้าร้านตรงนี้ เขาบอกว่า 1.1 ร้านขายผลไม้ทั้งสองร้าน ขายผลไม้ อะไรเหมือนกัน มีไหมคะ เขาขายอะไรเหมือนกัน ดูในนี้มีอะไรบ้าง และในนี้มีอะไรบ้าง เขาขายเหมือนกันมีอะไรบ้างให้เขียนลงตรงนี้นะคะ ข้อ 1.2 นักเรียนต้องการซื้อแตงโมนะคะ จะซื้อที่ร้านใดเพราะเหตุใด ดูนะคะ เขาถามว่าถ้านักเรียนอยากจะซื้อแตงโม นักเรียนจะซื้อร้านไหน เพราะอะไรถึงจะซื้อร้านนั้นนะคะ ให้ความหมายให้เหตุผลมาด้วยนะคะ ข้อ 1.3 ถ้าร้านผลไม้ 1.3 นะคะ ถ้าร้านผลไม้ทั้งสองต้องการให้ลูกค้า ที่กำลังจะซื้อมะละกอร้านที่ 1 มาซื้อมะละกอที่ร้านของตนเองควรปฏิบัติอย่างไร วงเล็บเขียนเครื่องหมายถูก ลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ วงกลมที่ 1 ขายมะละกอโดยให้ราคาสูงกว่าร้านที่ 1 เล็กน้อย วงกลมที่ 2 ขายมะละกอโดยให้ราคาถูกกว่าร้านที่ 1 ทำยังไงคะ ลูกค้าถึงจะมาซื้อของเรา ดูดีๆ พิจารณานะคะ ข้อที่ 1.4 ถ้าลูกค้า มาซื้อส้มที่ร้านผลไม้ที่ 1 จำนวนมากร้านผลไม้ที่ 2 ควรปฏิบัติอย่างไร วงกลมที่ 1 ค่ะ ลดราคาส้มให้ถูกกว่าหรือเท่ากับร้านผลไม้ที่ 1 วงกลมที่ 2 ไม่นำส้มมาขาย ดูนะคะ ควรทำอย่างไร 1.5 ค่ะ การแข่งขันทางการค้ามีความสำคัญอย่างไรคะ ในวงกลมที่ 1 นะคะ ทำให้ผู้ซื้อมีโอกาสเลือกซื้อสินค้าและบริการตามความพอใจ วงกลมที่ 2 ทำให้ผู้ขายได้ขายสินค้าในราคาที่สูงขึ้น ความหมายของการแข่งขันทางการค้ามีความสำคัญอย่างไรคะ เลือกเลยนะคะ ข้อที่คิดว่าใช่นะคะ ทีนี้เรามาดูหน้าที่196นะคะเขาบอกว่า ข้อ2ใหญ่นักเรียนวางแผนการขายผลไม้ ในร้านของตนเอง เพื่อให้สามารถจำหน่ายผลไม้ได้มากกว่าร้าน เปรมปรี แล้วตอบคำถาม นะคะ ดูในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ก่อนนะคะ ดูราคาของผลไม้แต่ละชนิด ราคาผลไม้ที่ซื้อมาจากพ่อค้าคนกลางนะคะ ส้ม 10 กิโล 250 บาท ชมพู่ 10 กิโล 150 บาท ใช่ไหมคะ 150 เนาะ เงาะ 10 กิโล 120 บาท แตงโม 10 กิโล 150 บาท น้อยหน่า 10 กิโล 150 บาท เลข 5 หรือเลข 6คะเนี่ยมองไม่ชัด เป็น คุณครูเห็นเป็น 150 บาท มังคุด 10 กิโล 180 บาทนะคะ อันนี้คือราคาที่เราซื้อมาจากพ่อค้าคนกลางแล้ว ทีนี้คุณครูอยากให้เด็กๆดูว่า ร้านที่เราจะไปเปรียบเทียบกับเขาเนี่ย มันราคาเท่าไหร่ และของเราเนี่ยจะขายยังไงนะคะ ราคาผลไม้ 1 กิโลต่อบาท ส้มนะคะ โลละ 35 บาท ชมพู่โลละ 25 เงาะโลละ 20 แตงโมโลละ 25 น้อยหน่าโลละ 25 มังคุดโลละ 28 ทีนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆตั้งชื่อร้านของตัวเอง แล้วดูว่ารายการของเด็กๆเนี่ย จะตั้งราคาเท่าไหร่นะคะ ตั้งราคาเท่าไหร่ จะเอาเท่าเขา หรือราคาเยอะกว่าหรือราคาน้อยกว่า ให้เด็กๆตั้งราคาตรงนี้ ถ้าเด็กๆอยากจะขายผลไม้ ได้ มากกว่าร้านเปรมปรีอ่ะเด็กเปรมปรีดาเนี่ย เด็กๆจะต้องตั้งราคาเท่าไหร่ หรืออาจจะตั้งเท่ากันก็ได้ แต่คุณภาพของเราจะถึงเขาไหม หรือคุณภาพของเราต้องดีกว่าเขาไหม เราต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะคะ ต้องคำนึงถึงผู้บริโภคนั่นเองนะคะ เด็กๆต้องตั้งราคาตรงนี้ ส้มราคา 35 บาทนะคะ 35 บาทหรือ 30 บาท แล้วแต่ ว่าเราจะตั้งราคาเท่าไหร่ ถ้าตั้งราคาเท่าเขาคุณภาพของสินค้าของเราก็จะต้องดีนะคะ สดใหม่ไม่มี เน่าเสีย นะคะ เราถึงจะตั้งราคาได้สูง แต่ถ้าหาก สินค้าของเราราคา สินค้าของเรา คุณภาพไม่เท่าไหร่นะคะ หรือว่าพอขายได้อะไรประมาณนี้เราก็ ตัดราคาตรงนี้ลงมาจาก 35 ก็เป็น 32 บาทหรือ 30 บาทอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องดูพิจารณาว่าร้านเขาขายเท่าไหร่และเราควรจะตั้งให้มันสมดุลกับสินค้าและคุณภาพของสินค้าของเรานั่นเองนะคะ คุณครูฝากแบบฝึกหัดไว้2หน้าหน้า 195 และ 196 นะคะสำหรับคลิปนี้ครูฝากไว้แค่นี้ ให้เด็กๆเขียนแบบฝึกหัดนะคะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อ ใต้แบบฝึกหัดทุกครั้งนะคะ เขียนชื่อไว้ใต้แบบฝึกหัดแล้วถ่ายภาพส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ ครูจะได้เช็คคะแนนให้ทุกคนเลยนะคะ ที่ส่งการบ้านสำหรับคลิปนี้ครูฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ